อ้าวไอ้เหี้ยบ้านอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วอยู่ดีๆยิงกู
เจอนี่
Marked a location.
เนินเนี่ยเอิญเนินเนินบ้านเนี่ยที่มันยิงมึงอ่ะ
Watch out!
กูชี้เป้าไว้แล้วมึงจัดการเลย
เฮ้ยฟังฟังไปไปไปรับบ้านนี้สองคนแล้วบ้านนั้นปล่อยให้ทีมแล้วเราก็ถมเนี่ยใส่มันเอา
Enemy.
กูไปเอง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
บ้านบ้านชั้นเดียวใกล้
ไหนไปไหนไปไหนไป นี่ไปนะนี่นี่ไปนะ
แฟดกูด้วยเดี๋ยวจะเชื่อมนุษย์โลก
ๆใน smoke smoke หมดแล้วเห็นแล้วก็ สวยเหลือตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียว
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียว
อ้าไอ้เหี้ยแบบแดน
วิ่งมาแล้วตัวหนึ่งไกลๆ
สวย
อะไรครับเนี่ยผมไม่รู้เรื่องจริงๆเพจหลังประกาศแล้ว อะไรวะก็ไปบอกเพจหลังนี่อะไรที่อยู่ในทีมเฉยเลยงูมันหมายความว่ายังไงเขาทำผิดพลาดปะ ไอ้เขามึงต้องบอกเขาทำผิดพลาดดิก็มาบอกคนดูดิว่ามันไม่ใช่ พี่แค่มาอยู่อาศัยเฉยๆ ถลอกอะไรหน้านี่เนียนมากเลยบอกถลอกคือผมบอกกี่ครั้งแล้วคือไม่เชื่อคือทั้งโลกเนี่ยคือเวลาผมพูดอะไรก็ควรเชื่อผมเว้ยคือต่อให้คนทั้งโลกมันไม่จริงใจกับพวกคุณแต่อย่างน้อยก็มียังมีผมที่จริงใจเว้ย ยอมแล้วจ้าไม่เถียงแล้วล่ะ
หมดเลยหมดอารมณ์เจออากาศอย่างนี้
รีบไปขึ้นเขาปะมีรถปะ ถ้ามีรถกูไปให้ได้ก่อน
กูมีกูมีมาดิมามา
พร้อมแล้วอะ
มามาสองคนนั้นพร้อมแล้วมาเลย
เออจะเจอแล้วจะ
กูดูรถบ้านระเบียงก่อนว่าน่ามี
มีรถลงรถ
อืม
ไปมามาเอิญเอา
ใครจะไป
ไปมึงอ่ะมึงขับเลยไปไหนอ่ะ
เฮียกลับรถไง
เฮียขับดี
มึงก็ออกมารอข้างหน้า
โอ้โหไอ้เฮียขับสี่กูเฉย
ไอ้ไอ้มีรถแล้วว่าขึ้นเขาเลยฮะ
แล้วผมโฉบโฉบวนๆให้
ได้ได้ได้ลองวนๆฉบๆด้านหน้าไว้ก่อน
Okay.
มีว่าไม่น่ามีหรอก
No
โอเคเหมือนเดิมเหมือนเดิมเดี๋ยวดูเขานู้นให้
ใช่คนแปดนะดอกไปได้แล้วจิ๊บนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่มี
อ่ากล้องกล้องเห็นแล้ว
เฮ้ยกูมูไปหาพวกลูกมึงแล้ว มันวนกลับมามันวนกลับมาแล้วไม่ไม่ไม่ชนมันวน
ชนนะ
มัน
กลับ
Watch out!
จอดบ้านนี้
บ้านไม่ใช่บ้าน
ถ้าจะชนบอกก่อนนะถ้ามันถ้ามันทรงจะชนต้องบอก
ยางแตก
ก่อนนะกูต้องรีบขับขึ้นไปช่วย
Enemies ahead!
มันชนบ้านใต้เขาอะ
หมู่บ้านชนหมู่บ้านคนนึง
Enemies ahead!
แค่คนเดียวชนหมู่บ้าน
ไม่ไม่ไม่มีมีสองตัวพี่มีสองตัวมันมี
โอเค
buggy ที่เพิ่งเข้าที่พี่เห็นใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ามันมี buggy คันที่ยางแตกไปแล้วเข้าบ้านไปแล้วอย่างน้อย
Okay.
มันน่าจะรับเพื่อนมันน่าจะ
สองนะ
เฮ้ยโพยิงมาว่ะ
รับเพื่อน
โฆษณานะ
ตีมันตีมันตีมัน
โคยิงมา
ดาดาเซียเข้าไปในโพ
มันน่าจะรับเพื่อนออก
โฆษณาล็อกไก่เฮียกูได้แค่มองเฉยๆนะ
มาร์คฟ้าป่ะ
เฮ้ยไปมาฟ้าได้
เขาตรงข้ามมีไปดิ
ไม่มีไม่มี
ไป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 
เฮ้ยเขาสวยกว่านะ
ไปไปขาวข้ามไปขาวด้วยกันปะ
ไม่ไม่เขาตรงข้ามสวยกว่า
เขาตรงข้ามก็ได้นะแล้วแต่เออ
อืมไปตรงข้ามไงก็ขาวตรงข้ามไง
ทำไมถึงเขา
นี่เลยกูเก็บของก่อน ค่อยๆนะค่อยๆกูไม่ได้ดูขาดขนาดเขาด้วยแต่แบบกูไม่ยาก
ที่ผมมีกรอบปะเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปเก็บไปกัน
มีมีมีเกาะสอง
ผมกรอบหนึ่ง
งั้นกูปาดให้งั้นกูปาดให้มึงจอดเลย
งั้นก็ไปเก็บตัว
เออไอ้ไอ้ไอ้ขึ้นไปก่อน เออไอ้ไปก่อนเข้าไปเก็บก่อน นี่ขอรถหน่อยพี่
อืม
ลงลง
จิ๊บแม่งต้องจอดไหนวะเนี่ย
เอารถเอารถไปจอดไว้ด้าน
มีอะไรเหลือบ้างไหมดิ
โอ้ภาพคุณทำอีกแล้ว
ล่างให้หมดเอารถไปจอดตรงด้านล่างให้หมดตรงเนินด้านล่างอ่ะ เฮ้ยเนินเอารถไปจอดตรงเนินด้านล่าง
อ่าบ้านระเบียงมีแล้วนะ
อ่าโอเค
บ้านระเบียงมีอยู่แล้ว บ้านนี้นะ มาเขียว
บ้านมีคนนะ
มาเขียวก็มีแล้วนะ
ด้านล่างอ่ะ อืม
แต่บ้านมาเขียวนี้ยังว่างนะมาเขียวนะ
Watch out!
กลางทุ่งอ่ะดักก้า
โอเคโอเค
คนเดียวอยู่อยู่แค่ตรงนั้นอ่ะอยู่แค่ตรงที่รถอะคนเดียวที่เหลือสามคนอยู่ข้างบน
เขาเก่าเรามีคนมากันแล้ว
มาเขียวยังว่างอยู่ด้วย
เขาเก่าเรามาแล้ว
เออเออเออถ้าวงไปไอ้เดี๋ยวกล้องไปไวกับไปกับไอ้เลย
อ้าวไอ้เคียบ้านอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วจีทียิงกู
จะเอิญนี่อ่ะ
Marked a location.
เนินเนี่ยเอิญเนินเนินบ้านเนี่ยที่มันยิงมึงอ่ะ
Watch out!
อืม
กูชี้เป้าไว้แล้วมึงจัดการเลยกล้องนั้นถ้าไปไปพูดดูแบบเผื่อเผื่อมัน
ไอ้ไอ้เต็มตัวนะวงครึ่งหลอด
อ่ะฮะ
เจอจริงๆ
อะขับไปเลยขับไปเลยขับไปกักไว้ก่อนถ้าวงมันกลับก็รีบกลับมาตอนนี้วงมันบีบอยู่บ้านบ้านมาเขียวที่ไอ้บอกอะ
ตรงไหน
โอเคโอเค
อืม
โอเค เฮ้ย
เตรียมบอกแล้วกัน
อ่าไอเอิญเต็มตัวนะถ้าถึงวง
เฮ้ยตรงนั้นมีมักกี้ใช่ไหมตรงตรงนั้นมีมักกี้คันหนึ่งนี่
เออไอเอิญมีไอเอิญมีอยู่
เฮ้ยมีรถเข้าบ้าน
ไม่จอดรถแอบแอบเลยนะ
บ้านฝั่งตรงข้ามไอ้
แบบไอ้บ้านงูเห่าใช่
อย่ายิงให้ยิงให้
ไอ้เข้าไปปุ๊บ
ใช่ใช่
ไกลไกล
เปิดจุดได้เลยนะ บ้านตรงข้ามไอ้ตีหนึ่งเลยไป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 ไอเอิญมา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 
วงไปว่ะ
ไปเลยไปเลย
โอ้โหแม่ เราเล่นตรงนี้ได้ค่อยๆเล่น ฟ้าฟ้า
เล่นที่ไอยาวเลยไม่ต้องขยับแล้ว
อืมถ้าวงเผื่อถ้าวงดีกลับมาเราสบายเปล่าเลย
เก็บรถ
ลงไปที่ลง
รถเก็บนี่ต้องเก็บตรงไหนวะนะอืมไม่เคยเล่น
เก็บตรงนี้เก็บตรงนี้
นี่เก็บเนี่ยต่อต่อต่อกล้องก็ได้ต่อกล้องก็ได้
Enemies ahead!
เก็บเลยเก็บเลยเปิดเก็บหน่อย
มีลูกเหลืองว่าบ้าน ครับ
ดูดิ
อ่าเหมือนจะมีชั้นหนึ่ง
เก็บรถให้ไอ้หน่อยก็เอ้ยฟังฟังไปไปไปรับบ้านนี้สองคนแล้วบ้านนั้นปล่อยให้ทีมแล้วเราก็ถมเนี่ยใส่มันเอา
Enemy.
บ้านไหนปล่อยทีม
บ้านมึงอะปล่อยทีมได้บ้านไอ้อะถ้าเข้ามามันจะเล่นยาก
เออมึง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 ไปเล่นบ้านกู
อืม
เฮ้ยมีรถมามีรถมา
สองคนก็ได้นะไปช่วยยิงได้
เฮ้ยมีรถมา จี พี อยากจะยิงกูน็อกว่าข้างหลังไอ้สัส
เหี้ย เออที่มึงขาดมากัน
ไม่ไม่ต้องเปิดประตูให้กู
ไปได้ปะมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่บ้านตรงข้ามหมู่บ้านตรงข้ามเปิดประตูให้กูดีระวังดีระวัง
ไปแล้วไปแล้ว
อย่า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 อยู่ตรง
อ๋อ
ตั้งแต่ตรงนี้ตั้งแต่เหลี่ยมนี้
นี้อยู่
ไม่ได้จะเช็คเอาไปยิงเปิดตัวเลย
ไอ้ถ้ามันขับชนบอร์ดนะ
อ่าอ่าอ่า
เมื่อกี้เกือบจะชนตามวิ่งงวงมา
มันมันเลยไปแล้วมันเลยไปแล้ว
ดีนะมันไม่รู้
ไม่โดนจอดรถ
ปล่อยไปเถอะ โอ้เหี้ยปล่อยไม่ได้วะเดี๋ยวไม่ออกไม่ได้
วงเราวงเราวงเรารอรับเลยรอ
เออไอ้เหี้ยเล่นเลยยาวๆ
จะ
รับบ้าน
รับ
บ้านนั้นต้องออกว่ะ
หลังเลย
บ้านหลังนะ
บ้านหลังต้องออก
ใช่รอรับบ้านหลังเลย
มาเล่นบ้านกูมาเล่นบ้านกูคนหนึ่งดิมาช่วยรับหน่อย
เดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวไปเล่น
ไล่บ้านนี้ไม่มีคนด้วยนะไอ้มักส้มอ๋อไม่เหลือแล้วมีแล้วเต็มบ้านเลยไม่มีไม่ไม่มีเต็มแล้วเต็ม
ใช่เหรอ เดี๋ยวทำไม่มีมีคนไปอ่ะ
มี buggy อยู่คันหนึ่ง
ไม่อยากขึ้นหลังคา
แต่เป็นมันเป็น buggy จอดอะแต่กูไม่รู้รถใหญ่มีเปล่า
เฮ้ยมันกำลังมามันกำลังขับอ้อมมา
ไอ้มาเหมาะเออ
มันขับอ้อมอ่ะมันเข้าวงอ่ะ นี่นี่มันขับอ้อมมา
อ้อมอะไรกลางทุ่งเหรอมันจะอ้อมไปเล่น
Enemies ahead!
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
กลางทุ่งเหรอ ตรงนี้สโมก ขึ้น
Watch out!
รถขับซิ่งกันเต็มเลยวะ
อ๋อ
โคตรซิ่ง
ห้องชนห้องน้ำอ่ะ
น่าจะไม่ติดตัววะ ยิงตรงไหนกันห้องน้ำปะ
ห้องน้ำห้องน้ำ
อ่ะยิงกันไปเลย หวยเล่นยากที่ผ่านเครื่องกูร้อนแล้วมันกระตุกไปแล้ว
เออเครื่องร้อนแล้วมันเล่นยาก
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
แต่เรามีรถอะยังไงก็ไปได้แต่เราไปพร้อมวงเดียวเข้าไปก่อนน่าจะเละเอาวงเราฉันต้องไปแล้ว
โอ่งเราโอ้โห กูเล่นบ้านอื่นแล้วกูปีนหินแล้ว
เฮ้ยพี่ข้างบนมาเขียวต้องมา
ไปเล่นบ้านอื่น
โอเคงั้นก็เล่นบ้านนี้ดีกว่าว่าบ้านอื่นใช่ไหมปล่อยมันชนดีกว่า
เออเออ เออเออ
เข้มกันละนาวอ่ะบอกเลย
ห้องน้ำต้องออกปะ
ห้องน้ำยังอยู่ในวง
กูปล่อยบ้านเห็ดดีกว่ากูปล่อยบ้านเห็ดดีกว่า
ห้องน้ำเนี้ย มาเขียวอ่ะ
มาช่วยทางนู้นดีกว่าทางนู้นมันเข้ามามากกว่า
มาเนี่ยโดนชนแน่นอนอ๋อไม่ได้ที่เล่นบ้านนั้นใช่ไหมที่เล่นชั้นสองเลยนั่นน่ะ
อืม ใช่ใช่
จะชนแล้วจะชนแล้วจะชนแล้วเห็นปะข้างบนข้างบนอ่ะชนแล้ว รถสามคัน
อ๋อ กูช่วยแจม
อืม ยิงใครไม่ได้นะครับคุมปืนไม่อยู่
โอ้สนหมดไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีรถบักกี้อ้อมมา
เฮ้ยรถบักกี้เข้าหลัง
จอดหินจอดหินจอดจอดหินจอดหินจอดหิน
อ่าเดี๋ยวกลับไปเล่นป้อมเห็ดให้
อืม
เจ็บแล้ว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 บักกี้เจ็บแล้ว
ตรงไหนไหนต้องทำไปไหนละ
โยงไหน
จอดจอดจอดนอกวงจอด
อ่าเล่นกันเลย
เราเล่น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 เออเราเล่นเราเล่นของเราเลย
นอกวงไอ้ไอ้เคลียร์ไปนะไอ้เคลียร์ไปนะไม่ยุ่งนะ
อืม
ซากมากเลยตรงไหนน็อกอะ
ยิงบ้านครับ
เฮ้ยมี buggy หลุดมา
เมื่อกี้มา
เออเมื่อกี้มาไง
เฮ้ยเชี่ยวติด
กี่ตัวกี่ตัวกี่ตัวไอ้
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
มึงไม่ต้องเล่นบ้านกูก็ได้นะกล้องถ้ามึงเล่นบ้านบ้างบ้านคนอื่น
รอได้รอได้รอได้
ตรงไหนตรงไหน
กูไปเอง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
บ้านบ้านชั้นเดียวใกล้ๆ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ไม่เปลี่ยนไปนะไม่เปลี่ยนไปนะ
ล็อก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 เดี๋ยวปิดให้
โอเคโอเคเพื่อนมาอยู่เพื่อนมาอยู่ไกลๆเพื่อนมาอยู่ไกลๆ
Oh no. Oh no.
เอ้าไอ้เหี้ยมันยังอยู่คนนึงมันยังอยู่คนนึงมา
ต้องหนีไปดิ
เอ้า
ปิดก่อน มันยังอยู่คนนึงมันยังอยู่
เราเดินไปเราเดินไป
ไม่ได้เหรอ
คนเดียวคนเดียวในห้อง
ไปไม่ได้
มันเติมยาอยู่มันเติมยาอยู่ในห้องเล็กในห้องเล็ก
Enemies ahead!
โอเคโอเค ข้างหลัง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 
ปิดก่อนได้งั้นอะ
โอเคโอเค
กูยิงโซนนอกวงอยู่
ก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งนะ ไอ้กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน
กี่ตัวเนี่ย
ไฟยิงอ่ะ
สองตัวเดิน
ไหนตรงไหนตัวขวา
มันไม่ใช่ตัวเดียว
หลังด้วย
เยอะเยอะ
ตัวตัวเดียว
หมดหมด
เหรอ
ตัวตัวนี้หมด
หมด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 ชุบไอ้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 
เฮ้ยเออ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 
โอ้ไม่ทันละ
โอ้โห
เอ๊ะโดนเน็ตพูดทำไม
กูเล่นไม่ได้เลยเฮียแหลกมาก
ผมก็บอกอยู่เนี่ยไปเนี่ยไป
บอกตอนที่มันถึงแล้วมันไม่ทันแล้ว
นี่น่ารีบคิด
ชาร์จมึงจะเนตกันทำไมวะ
ไปไปกลับไปกลับไปช่างมันช่างมัน
Okay.
ตั้งกลับไป
วงเราวงเราวงเรา
แล้วกูก็นึกว่าตัวเดียวเฮียเห็นนึกว่าจะเคลียร์กันได้แต่สรุปว่าคนละไม่ใช่ตัว
รถมันใช้ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูนึกว่ากูก็นึกว่าตัวเดียวเหมือนกัน
อืม
ได้ยินเสียงเดียวอ่ะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตอนแรก
แต่มึงไปมึงก็ได้เอาเพื่อนไป แป๊บนึงกูหากระสุนเหลืองเพิ่มก่อน
เออกูปานิกน็อกไงกูเลยบอกว่าหมดแล้ว
ไม่มีกระสุนเหลืองเลย
หาตามศพกูอะ
เฮ้ยใครว่า
ศพไอ้อะ
กูยิง
เราเราทำบังเกอร์ก่อนไหมเดี๋ยวกูไปทำบังเกอร์ก่อน
บ้านผมอยู่ในวงอ่ะประมาณยี่สิบอะ
โอเคโอเค
บ้านบ้านส้มต้องออกเหมือนกัน ออกหลายบ้านเลย
ห้องน้ำ
กูยิงกลางทุ่งนะ
ขวาเริ่มขยับมานะขวา
ห้องน้ำเริ่มขยับแล้ว
กูยิงกลางทุ่ง ขวาขวาขวาสโมกอยู่
มึงจะดูทางไหนกันนะถ้ามึงจะดูห้องน้ำกูจะดูบ้านให้กูจะดูกูจะดูมักส้มอ่ะกูจะดูมักส้ม
แต่ขวาทางอะไร กูดูขวากูดูขวา โอเคโอเค
กระสุนเหลืองใครเยอะปะ
ไม่เยอะอ่ะ
กูมีสามสี่อ่ะเอิญ
กูเล่นให้
มักส้มมาแล้วมักส้มกูสโมกออกมาแล้ว
เออเล่นไม่ได้อะ กูต้องเล่นกับเพื่อนละ
จะบ้านผมก็ได้ไปดิ
อ่าเดี๋ยวกูทำบังเกอร์ให้ตรงนี้ก่อนนะคะ
มักส้มเอา
เหรอ
สโคปบักว่ะโอ้โห
ยิงไปยิงไปพวกมึงสองคนยิงไปมันมีอยู่ไม่กี่คนแล้วมันเหลือแค่ เฮ้ยไม่เหลือ ยิงไปยิงไปกูเซตอะไรให้
โดนอีก มึงเห็นสโมกก้อนตรงกลางปะ
โอเคโอเค
ตัวมันรถระเบิด
จริงๆไปช่วยกันเคาะข้างบนก็ได้นะ
ขึ้นไปยิงข้างบนดีกว่า
ยิงบนก็ได้
กูแค่มาไอ้นี่
ยิงฟรี
กูลงมากระสุน
เฉยๆ
ได้หมดเลย
เฉย
ไม่มีใครมาหันมาสวนเราหรอก
อืม
แยกกันมองหน่อยแยกกันมองหน่อยแยกกันมองหน่อย
ดูขวาให้ดูตรงนี้ให้
Enemies ahead!
ๆกูดูกูดูตรงนี้ให้กูดูตรงนี้ให้
ดูอยู่ดูอยู่ อืมแสงจอดอกแม่งเล่นยากชิบ
ต้องต้องไปโฟกัสซ้ายต้องไปโฟกัสซ้ายอยู่ซ้ายเยอะกว่าก็
เออขวาขวาผมได้ตัวหนึ่งแล้ว
อ่ะ เออเออ
หน้าต่างผมดูไม่ได้หน้าต่างเออดูฝั่งนู้นอยู่แยกกันดูก็ได้
หลังรถหลังรถ ไม่หลังรถมันได้มีใครอยู่
น็อก
ขับรถ
ลงจะเปลี่ยนนะ
กูหาปืนรอไอ้เหี้ย
ไปเนตมันได้เลย
ค่อยเล่น
รอสโมกหมดก็ได้นะ
ไอ้เหี้ยกระสุนหมดว่ะสัตว์
เปลืองกระสุนอยู่
เออกระสุนกูหมดแล้วนะ
กูเก็บไปแล้ว
รอสโมกก่อนก็ได้ไปเก็บศพหลังแล้วดิ
ศพผมเก็บมาหมดแล้วเหรอ
ยังยังไม่ได้เก็บละ
ศพศพข้างหลังอะกระสุนเขียวเยอะ
โหนอก
ไม่ได้เก็บ
อ๋อไอ้เหี้ย
วงอ่ะวง
ไม่ได้เก็บ
วงแดก
แรงด้วย
ไม่ได้เก็บไอ้กล้องมีกระสุนเหลือปะ
วงเราวงเรารอยิงฟรี
สุดเลยอ่ะ เอาแบ่งให้แบ่งให้เอาเอาแบ่งให้แม็กนึงนะหมดเลยแม็กสุดท้ายแล้วนะ เซฟแล้ว
รอรอเลย กล้องเห็นปะ
หลังหินไปดิเอาเลยนี่
น่าจะอยู่แถวนั้นเอออะไรเห็น เอ้ยซ้ายสองซ้าย
เฮ้ยมันผิดซ้าย
ซ้ายกูเคลียร์กล้องเคลียร์ขวาไปเลยขวาน่าจะแค่คนเดียวซ้ายน่าจะสาม
อ่าอ่า
เอาสัตว์
ฟังนะไม่ต้องรีบวัดก็ได้นะรอยิงฟรีนะมันต้องหาเรา
โอเคโอเค
สโมกเขามีกี่
รอยิงฟรีได้นะ
เจ็ดมีเจ็ดมีอยู่เจ็ดคน
ร้อยล้านลูกวะได้ไอ้เหี้ย
กูทำบังเกอร์ให้
ขวาหนึ่งตัวแล้วก็ซ้าย
อย่างน้อยซ้ายสองอ่ะอย่างน้อยซ้ายสองอ่ะ
วิ่งออกขวา
เฮ้ยวิ่งสมองขวาด้วย
ซ้ายสามซ้ายสาม
เว้ยเขาวิ่ง วิ่งสโมกขวาตัวนึง
ซ้ายสาม
จะเขาจะไปถึง
เขาจะไป airdrop
airdrop
airdrop แล้ว หลัง airdrop ตัวหนึ่ง
airdrop ตัว อยู่ในวงเหรอวะ airdrop
น่าจะ
ลอง mark ดิ
ใช่ใช่ไอ้ดอกอยู่ในวง
เฮ้ยระวังขวานะตัวหนึ่งดูขวาอยู่
บ้านอยู่ในวงปะอย่างน้อยเรายิงฟรีอยู่แล้วเว้ย
บ้านบ้าน
บ้านอยู่ในวงอยู่ในวงเล่นในบ้านก็ได้เอาไม่เดือดร้อนอ่ะ
ไม่ไม่ไม่กูเอาเอารถมาทำไว้ให้ก่อนตอนลงมาจะได้ไม่
จะเดือดร้อนอ่ะ
ออกซ้ายมาตัวหนึ่งชุดเหลือง เล่นซ้ายตัวหนึ่ง
หนีไปได้หนีไปได้ป่ะพี่
ไม่ได้หรอแต่กูเล่นเนียนได้กูแบบชุดพร้อมอะไรพร้อม
ไอ้เหี้ย อ๋อเห็นแล้ว
สวยด้านหน้ามีตัวหนึ่ง
ตายเคลียร์เคลียร์เคลียร์
อ้าไอ้เหี้ยเกือบแคส
วิ่งมาแล้วตัวหนึ่งไกลๆ
สวย
ไปอย่างหนึ่งรอได้
ตรงไหนดิ
ไอ้สโมกสโมกข้างใน
Enemies ahead!
ก็หลัง airdrop มั้งต้อง หลังโซนฝั่ง airdrop
อืม ก็อยู่มุมสูงดูอยู่ดูอยู่หาหามุมดูอยู่ รอรอ smoke หมดอ่ะยิงฟรีเลยแค่รอ smoke หมดเฉยๆมึงเอาตัวเองให้รอดก่อนอ่ะ
พลิกซ้ายได้ปะกล้อง ซ้ายมีทางฟรีเลย
ซ้ายซ้ายพี่ยากว่ะ
ไอ้เชี่ยกูเปิดแล้ว
เอาใคร smoke ไปเกียร์ระวังระวังเน็ตนะ
แฟดกูด้วยเดี๋ยวจะเชื่อมนุษย์โลก
ใน smoke smoke หมดแล้วเห็นปะกล้อง สวยเหลือตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียว
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียว
ตัวขวาตัวขวา
ค่อยๆ
ตัวขวาปะต้นไม้ขวาปะเออ
สวยหมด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 
หมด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 
สวย
ไว้ออกมายิงตัวซ้ำไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
ป้าระบายิงตัวซ้ำไอ้เฮียนึกว่าขาด
เต็มตาเลย
เออ
มันเฉลยไป
ขี้เกียจเล่นชิบหาย
แค่เรา smoke
แล้ว
เลยเฮียเครื่องแม่งร้อนสัตว์
หมดอะต้องยิงฟรีเลยอ่ะ
ผมก็ไม่รู้จะทำไงไงก็มันเฉลยมาแล้วเยอะ
เออมันแสงจอมันมัน drop ไอ้เหี้ย
กระสุนกูเหลืออยู่สิบเจ็ดนัดเนี่ยไอ้เหี้ยเอาไปแบ่งให้เออร้อยสี่สิบ
มันมองยากไอ้เหี้ยแสงจอ drop
เออตอนขอคืนไม่ให้กูด้วยสัส